ไปหาเจ้เลยเจ้ไปเล่นของเล่นตรงนู้นแล้วไปแล้ว ทางนู้น ทางนี้แล้ว โอ้ยังไม่ได้สมัครเลยมาเล่นของเล่นเขาละ เดี๋ยวตกนะลูกตรงนั้นเล่นไม่ได้ครับ เล่นไม่ได้ระวังหัวระวังหัว ระวังหัวน้องนะลูก กวินระวังตกนะลูก กอดอกให้เรียบร้อยครับ มาเลยครับ ว่าไงหนุ่มน้อย มาเล่นหนูสมัครแล้วเหรอครับ เก่งจัง อ๋อมาเรียนออนไลน์ หนูอยู่ปออะไรแล้วลูก โอ้ เป็นไงเด็กๆร้อนนะครับตรงนั้นร้อนนะ มันร้อนนะลูกกวิน